อ่ะนะแต่วันนี้มารีวิวนะวันนี้เราก็รับซื้อเสื้อมาเมื่อกี้ชุดนี้คือรับออนไลน์อันนี้คือมาหน้าร้านแต่ว่าน้องเขาบอกว่าอย่าถ่ายเลยพี่เพราะนี้แบบไม่ค่อยสบายใจอะไรเงี้ยอ่ะมาดูตัวที่หนึ่งที่เราได้มานะครับแต่พี่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้น้องเขานะทุกปัญหามันผ่านไม่ได้หมดอะผมก็คุยกับน้องเขาเขามีปัญหาทางบ้านอันนี้ฮะมาดูครับเนี่ยตัวที่หนึ่งครับนี่เป็น Infesticide ปกติเราเจอเป็นสีอะไรมาร์คเมื่อวานเราซื้อมา2ตัวเมื่อวานเราซื้อมา2ตัวเป็นสีเขียวขี้ม้าใส่กล่องสุ่มไปแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งใช่ไหมใส่ไปยัง
ใส่ไปแล้ว
ใส่รอบวันนี้หรือว่ารอบวัน
รอบวันนี้
นี้นะครับเราจับนะใหม่กิ๊บเลยนะ2ตัวนั้นนะครับตัวนี้นี่เป็นสีดำซึ่งได้เป็นไซส์ XL ด้วย XL ของป้าย Giant ที่เป็น Giant by Anvil เนี่ยมันจะเป็น XL ที่อยู่ประมาณ 22.5 แต่ถ้าเป็น XL by Giant by 2 Tech เนี่ยมันจะใหญ่เป็นตะเข็บคู่นะซึ่งทั้ง2ส่วนเนี่ยมันดีหมดเลยแต่ส่วนตัวเนี่ย ผมว่าตัวนี้มันได้ข้อดีคือตะเข็บเดี่ยวไง กับอีก Giant by 2 Tech เนี่ย มันเป็นตะเข็บคู่แต่มันจะได้กว้างกว่านี้แต่สำหรับผมนะเราเป็นคนที่มีลูกค้าญี่ปุ่นเยอะบางคนบอกพี่อ๊อฟขายแต่ญี่ปุ่นเหรอเปล่าขายคนไทยนี่แหละแต่คนไทยก็ไปขายญี่ปุ่นต่อเพราะตอนนี้เป็นญี่ปุ่นเป็นมือใหญ่ก็ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นก็จะใส่ประมาณเนี้ยอกประมาณเนี้ยไม่ใหญ่เกินถ้า24 30นี่ไม่เอาแต่ก่อนมันจะเป็นไซส์ยอดนิยมคือ24 30นะครับแล้วก็จะมีอันนี้เป็น เคิร์ทที่เป็นหน้าเด็ก อันนี้จะเป็นหน้าเด็กสภาพก็ดีมาก เขาน้องบอกเขาซื้อมาตอนตัว 45,000 ตอนนี้มันเกินไหมสี่ประมาณ 50,000 ไหม 45,000 ประมาณเนี้ย4,000 5,000 60,000 ป่ะแต่มันมีช่วงนึงที่มัน 60,000 มากดูดิ
โอ้มีช่วงนี้70,000เลย
จริงเหรอ
ถูกต้อง
นี่1994 End of Music Kurt Cobain นี่แท้ดูง่ายนะนี่ดูดิ ชอบป้ายเนี่ยคอสวยเลยแต่ที่จะมีรูตะมดนิดนึงตรงบ่าแค่2รูชุนโอ้โห ชุนสบาย ถ้าไม่รู้เลยแล้วไม่มีชุนเนี่ยนะแล้วก็สวยมาก สวยตัวที่2นะครับ ตัวที่3เป็น Green Day อู้ตัวหลังก่อนอันนี้คือหลังสวยอะให้ดูก่อน Green Day ฟอนต์ตัวหนังสือก็จะเป็นแบบ Green Day แล้วก็จะเป็นหมา ดูดเลยไหม Mad Dog ก็ได้นะ ดูดบุหรี่เล่นดนตรี นะดูด้านหลังซึ่งนี่หลังสวยนี่หลังสวยแล้วลายหน้าดู นี่ครับป้ายที่จะเป็นป้ายนี่ครับ บล็อกคำ XL นี่นะใครที่อยากได้เงินทันทีอย่างเงี้ยเนาะก็เอามาขายได้นะเพราะผมรับซื้อน้องเขาก็ต้องรีบใช้เงินเขาก็มาขายได้เลยนะแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะหน้าโทนสวยกว่าแต่จริงๆอ่ะพี่ชอบตัวแบบนี้นะแต่พี่ชอบ Green Day ตัวเนี้ยที่เป็นตัวแคนาดาที่เป็นป้าย Hanes อะสีตัวเนี้ยจะออกฟ้าเลยสวยเลยเป็นตัว Hanes สวยนี่ตัวนี้ นี่สวยสวยไหม แล้วก็อีก2ตัวจะเป็นลาวา2ตัวนี่นะเวลามาก็จะมาแบบนี้เลย ให้ลาวา2ตัวถ่ายหน่อย เขาบอกว่าเขาซื้อมาตัวละ 40,000 ตอนตัวละ 40,000 แต่ถ้าถือว่าใช้ได้นะมาร์ค
ก็ได้
ถือว่าประมาณ 90% นะ9เต็ม 10เลย2ตัวนี้นะเนี่ยแต่ตัวไหนสวยกว่ากันวะ ป้ายเดียวกันเลยมันจะเป็นป้ายใจแอนที่มันจะมีป้ายแคร์อยู่ข้างๆขาวๆแต่เนี่ยหลุดตัดไป นะ อันนี้2อันสวยๆอ่ะก็ประมาณนี้นะถ้าใครที่อยากมาขายนะอย่างนี้ก็รับเงินเป็นหลักแสนนะครับพวกนี้เป็นของหลักอยู่แล้วเดี๋ยวผมทำราคาของพวกนี้ก่อนมันเยอะมากเลยวันนี้ Heart Shaped Box ก็มี อันนี้ก็มี Kurt ก็มี Green Day ก็มีโอ้เยอะแยะมากมายนะครับ
เองนะ
อ่ะโอเคแค่นี้ครับสวัสดีครับ
รวยมาก